สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สวัตถิยังวิหารติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตตระโข ภควา ภิกขูอามันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขูภวโตปัญจโสสุงภควา เอตทโวจะ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะภาวิตายะพหุลิกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัทายะเอกาทสานิสังสาปฏิกังขา กะตะเมเอกา ทสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปะกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันติ นาสะอัคคิ วา วิสังวาสัทธังวา กะมะติตุวะตัง จิตตัง สมาธิยติ มุขวันโน วิปสีทติ สัมมุโหกาลัง กโรติอุตริง อัปปติวชันโต พรหมโลกูปโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะภาวิตายะพหุลิกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะ อนุทิตายะปริ จิตายะ สุสมา รัทายะ อิเม เอกาเอกาทสานิสังสาปฏิกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการิหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการิหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหาการิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหาการิหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหาการิหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสสหาการิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตะเมหิปัญจหาการิหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ หนึ่ง สัพเพสัตตาอวราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสองสัพเพปานาอวราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสามสัพเพพุตาอวราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสี่สัพเพบุคลาอวราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุห้าสัพเพอัตตภวะปริยปนาอวราอัพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุติอิเมหิปัญจหาการิหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิสัตตหาการิหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติหนึ่งสัพพาอิทิโยอวราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสองสัพเพปุริสาอวราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสาม สัพเพอริยาอวราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุสี่สัพเพอนาริยาอวราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุห้า สัพเพเทวาอวราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุหกสัพเพมนุสสาอวราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุเจ็ดสัพเพวินิปติกาอวราอภยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุติอิเมหิ สัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตมุติกตะเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตมุติหนึ่งสัพเพปุรถิมยทิสายะ สตาวราอภยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสองสัพเพปชิมายะทิสายะสตาวราอภยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสามสัพเพอุตตรายทิสายะสตาวราอภยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสี่สัพเพทักขินยทิสายะสตาวราอภยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุห้าสัพเพปุรถิมายะอนุทิสายะสตาวราอภยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุหกสัพเพปชิมายะอนุทิสายะสตาวราอภยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุเจ็ดสัพเพอุตตรยะอนุทิสายะสตาวราอภยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุแปดสัพเพทักขินยะอนุทิสายะสตาวราอภยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุเก้าสัพเพหิทิมยทิสายะสตาวราอภยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสิบ สัพเพอุปริมยทิสายะสตาวราอภยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุหนึ่งสัพเพปุรถิยายทิสายะปานาอราอภยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสองสัพเพป ชิมายทิสายะปานาอราอภยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุ สามสัพเพอุตตรยทิสายะปนาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังปหารันตุสี่สัพเพทักขินยทิสายะปนาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังปหารันตุห้าสัพเพปุรถิมยอนุทิสายะปนาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังปหารันตุหกสัพเพปชิมยะอนุทิสายะปนาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังปหารันตุเจ็ดสัพเพอุตตรยอนุทิสายะปนาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังปหารันตุแปดสัพเพทักขินยะอนุทิสายะปนาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังปหารันตุเก้าสัพเพหิติมยทิสายะปนาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังปหารันตุสิบสัพเพ อุปริมยทิสายะปนาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังปหารันตุหนึ่งสัพเพปุรถิมยทิสายะพุตาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังปหารันตุสองสัพเพปชิมยทิสายะพุตาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังปหารันตุสาม สัพเพอุตตรยทิสายะพุตาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังปหารันตุสี่สัพเพทักขินยทิสายะพุตาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังปหารันตุห้า สัพเพปุรถิมยอนุทิสยะพุตาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังปหารันตุหกสัพเพปชิมยะอนุทิสยะพุตาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังปหารันตุ เจ็ดสัพเพอุตตรยะอนุทิสยะพุตาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังปหารันตุแปดสัพเพทักขินยะอนุทิสยะพุตาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังปหารันตุเก้าสัพเพหิติมยทิสยะพุตาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังปหารันตุสิบสัพเพอุปริมยทิสายะพุตาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังปหารันตุหนึ่งสัพเพปุรถิมยทิสยะบุคลาวราอภยาปชานิคาสุเขตรังปหารันตุสองสัพเพปชิมยทิสยะบุคลาวราอภยาปชานิคาสุเขตรังปหารันตุสามสัพเพอุตต รยทิสยบุคลาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุสี่สัพเพทักขินยทิสยบุคลาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุห้าสัพเพปุรติมยอนุทิสย บุคลาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุหกสัพเพปชิมยอนุทิสยบุคลาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุเจ็ดสัพเพอุตต ระยะอนุทิสยบุคลาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุแปดสัพเพทักขินยอนุทิสยบุคลาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุเก้าสัพเพเหติมยทิสยบุคลาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุสิบสัพเพอุปริมยทิสยบุคลาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุ หนึ่งสัพเพปุรติมยทิสยะอัตตภวะปริยปนาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุสองสัพเพปชิมยทิสยะอัตตภวะปริยปนาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุสามสัพเพอุตรยทิสยะอัตตภวะปริยปนาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุสี่สัพเพทักขินยทิสยะอัตตภวะปริยปนาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุ ห้าสัพเพปุรติมยะอนุทิสยะอัตตภวะปริยปนาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุหกสัพเพปชิมยะอนุทิสยะอัตตภวะปริยปนาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุเจ็ดสัพเพอุตรยะอนุทิสยะอัตตภวะปริยปนาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุแปดสัพเพทักขินยะอนุทิสยะอัตตภวะปริยปนาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุเก้าสัพเพหิทิมยทิสยะอัตตภวะปริยปนาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุสิบสัพเพอุปริมยทิสยะอัตตภวะปริยปนาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุหนึ่งสัพพะปุรติมยทิสยะอิทิโยอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุสองสัพพะปัจฉิมยทิสยะอิทิโยอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุสามสัพพะอุตรยทิสยะอิทิโยอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุสี่ สัพพะทักขินยทิสยะอิทิโยอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุห้าสัพพะปุรติมยะอนุทิสยะอิทิโยอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุหกสัพพะปัจฉิมยะอนุทิสยะอิทิโยอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุหก เจ็ด สัพพะอุตรยะอนุทิสยะอิทิโยอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุแปดสัพพะทักขินยะอนุทิสยะอิทิโยอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุเก้าสัพเพหิติมยะทิสยะ อิทิโยอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุสิบสัพพะอุปริมยทิสยะอิทิโยอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุหนึ่งสัพเพปุรติมยะอนุทิสยะปุริสาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุสองสัพเพ ปัจฉิมยทิสยะบุริสาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุสามสัพเพอุตรยะทิสยะบุคลาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุสี่สัพเพทักขินยทิสยะปุริสาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุห้าสัพเพปุรติมยะอนุทิสยะ ปุริสาอวราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุหกสัพเพปชิมยะทิอนุทิสายะปุริสาวราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุเจ็ดสัพเพอุตรยะอนุทิสายะปุริสาวราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุแปดสัพเพทักขินยะอนุทิสายะปุริสาวราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุ เก้าสัพเพหิติมยทิสายะปุริสาวราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสิบสัพเพอุปริมยทิสายะปุริสาวราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุหนึ่งสัพเพ ปุรถิมยทิสายะอริยาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสองสัพเพปชิมยทิสายะอริยาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสามสัพเพอุตตรยทิสายะอริยาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสี่สัพเพทักขินยทิสายะอริยาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุห้าสัพเพปุรถิมยะอนุทิสายะอริยาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุหกสัพเพปจิมยะอนุทิสยะอริยาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุเจ็ดสัพเพอุปริมย อุตตรยะอนุทิสายะอริยาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุแปดสัพเพทักขินยะอนุทิสายะอริยาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุเก้าสัพเพหิติมยทิสายะอริยาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสิบสัพเพอุปริมยะทิสายะอริยาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุหนึ่งสัพเพปุรถิมยทิสายะอนาริยาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสองสัพเพปชิมยทิสายะอนาริยาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุ สามสัพเพอุตตรยทิสายะอนาริยาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสี่สัพเพทักขินยทิสายะอนาริยาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุห้าสัพเพ ปุรถิมยะอนุทิสายะอริยา อนาริยาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุหกสัพเพปชิมยะอนุทิสายะอนาริยาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุเจ็ดสัพเพอุตตรยะอนุทิสายะอนาริยาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุแปดสัพเพทักขินยะอนุทิสายะอนาริยาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุเก้าสัพเพหิติมยทิสายะอนาริยาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสิบสัพเพอุปริมยะทิสายะอนาริยาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุหนึ่งสัพเพปุรถิมยทิสายะเทวาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสองสัพเพปชิมยทิสายะเทวาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุสามสัพเพอุตตรยทิสายะเทวาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุ ห้าสี่ สัพเพทักขินยทิสายะเทวาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุห้าสัพเพ ปุรถิมยะอนุทิสายะเทวาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุหกสัพเพปชิมยะอนุทิสายะเทวาอราอัพยาปชานิคาสุเขตนังไปหารันตุ เจ็ด สัพเพอุตรยะอนุทิสายะเทวาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุแปดสัพเพ ทักขิเนยะ อนุทิสายะเทวาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุ เก้าสัพเพเหติมยทิสายะเทวาราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุสิบสัพเพอุปริมยะทิสายะเทวาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุหนึ่งสัพเพปุรถิมยทิสายะมนุสสาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุสองสัพเพปชิมยทิสายะมนุสสาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุ สามสัพเพอุตรยทิสายะมนุสสาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุสี่สัพเพทักขิเนยทิสายะมนุสสาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุห้าสัพเพปุรถิมยะอนุทิสายะมนุสสาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุหกสัพเพปชิมยะอนุทิสายะมนุสสาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุเจ็ดสัพเพอุตรยะอนุทิสายะมนุสสาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุแปด สัพเพทักขิเนยะอนุทิสายะมนุสสาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุเก้าสัพเพหิติมยทิสายะมนุสสาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุสิบสัพเพอุปริมยทิสายะมนุสสาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุ หนึ่งสัพเพปุรถิมยทิสายะวินิปติกาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุสองสัพเพปชิมยทิสายะวินิปติกาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุสาม
มันเคยเปิดแอร์แล้วลูก
สัพเพอุตรยทิสายะวินิปติกาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุสี่สัพเพทักขินยทิสายะวินิปติกาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุ ห้าสัพเพปุรถิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุ
ไม่หนาวที่ลูก
หก สัพเพปชิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอราอภยาปชานิ
ไม่หนาวเลยเปิดแอร์เลย
คาสุเขตรังไปหารันตุเจ็ดสัพเพอุตรยะอนุทิสายะวินิปติกาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุแปดสัพเพทักเขนยะอนุทิสายะวินิปติกาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุเก้าสัพเพเหติมยทิสายะวินิปติกาอราอภยาปชา อนิคาสุเขตรังไปหารันตุสิบสัพเพ อุปริมายทิสายะวินิปติกาอราอภยาปชานิคาสุเขตรังไปหารันตุติ อิมิหิทัสหาการหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสตานังปีละนังวเชตวะอปิละนายะอุปคาตังวเชตวะอนุป คาเตนะสันตาปังวเชตวะอสันตาเปนะ ปริยาทานังวเชตวะอปริยาทาเนนะ วิเหสังวเชตวะอวิเหสายะสัพเพสตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนสุขิโนโหตุมาสุขิโน ทุกขิโนสุขิตตาโหตุมาทุกขิตตาติอิมิหิอัฏฐหาการเรหิสัพเพสตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยา เจต ยะตีติเจโตสัพพพยาปาทะปริยุทธาเนหิมุจจตีติวิมุตติเมตตาเจจะ เจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. ยี่สิบ Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดี ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่มารดาของข้าพเจ้านางกองมี ชัยสิงห์ ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้นางกองมี ชัยสิงห์เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่นางกองมี ชัยสิงห์ และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญ ยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครู หกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ